ทียบเฉย
เขาแค่เปรียบเทียบเฉยๆว่า บางทีสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราเรียกร้องคนมันก็ไม่ได้ได้ยิน
ไม่ได้ยิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เอิร์ตตี้ครับ
พี่โจ๊กฮะตรงจ้ะ
นุ่นโต้ง พวกเราบอยสเกลนะครับ เรามาชวนคุณดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกันในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
มีหลายคอนเทนต์เลย ภาษาหนัง Reaction Trailer ครับ วันนี้เป็นหนังญี่ปุ่นพี่
หนังญี่ปุ่นหนังโรงเนาะ
หนังโรงครับ
ชื่อเรื่อง
52 เฮิรตซ์คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน
ปกติคนเราอันนี้ถ้านี่ห้องเสียงมาก่อนปกติคนเราได้ยินเสียงที่ขึ้นความถี่เท่าไหร่
ครับ ไม่รู้
เอิร์ธอยู่ห้องเสียงมาก่อนนะ
หา sound effect เดียว
อ๋อ
ตั้งไป
คื
ครับ
อมันจะมีความถี่ของคลื่นเสียงอยู่เนาะ
ที่คนได้ยิน
ที่คนได้ยินแต่52เฮิร์ตซ์เนี่ยมันเป็นความถี่เสียงที่คนจะไม่ได้ยินแต่มันมีเสียงนี้อยู่นะแต่เราแค่ไม่ได้ยิน
ครับ มี แค่เราจับความถี่นี้ไม่ได้ครับผม
ใช่ใช่ เขามาตั้งเป็นชื่อเรื่อง
ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่ไอ้52เฮิร์ตซ์มันเป็นชื่อที่เขาตั้งปลาวาฬตัวหนึ่งที่มันใช้คลื่นเสียงขึ้นนะพี่
ครับ
อ๋อปลามันได้ยินแต่เราไม่ได้ยินเงี้ยเหรอ
เหมือนเป็นตัวเดียวที่ใช้คลื่นเสียงในพี่ในโลกเพราะปลาวาฬตัวอื่นมันจะใช้คลื่นเสียงเวลามันสื่อสารใช้คลื่นคนละคลื่น
โดดเดี่ยวเดียวดายเหลือเกินอ่ะมา
มาดู
แต่อันนี้เหมือนทำมาจากหนังสือแล้วพี่
ลองดู
อ๋อเนรมิต
นิรมิตนิรมิตนี่เราเอาใจช่วยเขาอยู่
หลังๆก็ซื้อหนังมาฉายซะส่วนใหญ่นะ
เขาหนังที่เขาสร้างอยู่หายไปไหนไม่ฉายสักทีวะ
น่าจะมีอันนั้นไงแดนสาบไงใกล้ละ
この52ヘルツの
กรกฎาพี่
鳴き声は他のクジラたちの鳴き声も
แดนสาบเหรอ
แดนสาบพี่อันนั้นไงพี่จ่อยอ่ะ
世界で一番孤独なクジラって言われてるんだ。
อ๋อนี่ประวาน
お父さん、お父さん。
誤嚥性肺炎を起こしてます。
อุ้ย
あんたですよ。お父さん殺そうとしたんでしょ。
อ๋อมาจากนิยาย
お子さん預かってます。あんなもん産むんやなかった。あいつは虫けらみたいにボケっとしちゃうだけや。違う。
เห็นไหมเนี่ยนี่ต้องลุกมาดูซับใกล้ๆเลยอ่ะ
違うよ。
อ่านไม่เห็นนะ
ねえ、どうした？あんた変だよ。
なんで死のうとしたの？
お母さんがお父さんじゃなくて私が死ねって、お前が死ねって。だから私もういい。
สีแปลกๆนะ
木島さん、新しい人生を生きてみようよ。
生きたい。
もうキコさんを自由にしてあげてください。
人はきっと生まれ変われる。僕の恋人は幸せにしてくれます。切ない痛みの先で人はもっと優しくなれる。
僕はキナ君の幸せを祈って。
その声はきっと届く。
私覚悟を決めたんだよ。聞かせてよ、あんたの声を。私が守るから。
52ヘルツのクジラたち。
นี่ไงได้ยินเสียงด้วยเสียงเมื่อวาน
20 มิถุนา
ดาราเยอะเหมือนกันนะ
เป็นหนังดราม่าเนาะ
ใช่
จาก message ที่ตัวอย่างเขาบอกมาเนาะ
ครับ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคลื่นเสียง 52 หรือเสียงปลาวาฬที่หาอะไรหรอกเนาะคือเขาแค่เปรียบเทียบเฉยๆว่า
เปรียบเทียบเฉย
บางที สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราเรียกร้องคนมันก็ไม่ได้ได้ยิน
ไม่ได้ยิน อืม
อันเนี้ย
คลื่นความถี่ไม่เท่ากัน
มันเล่า ว่าตัวเอกอะ
อืม
เหมือนบ้านมันไม่ใช่ safe zone ของเขาไง
อ่า
ซึ่งคนเยอะนะที่บ้านไม่ใช่
ครับ
safe zone ของเขาอ่ะ
อ่าฮะ
อันเนี้ยพ่อแม่งตายแม่แม่งโทษว่าพ่อจะตายเพราะลูก
เออมีปัญหา
แต่ถ้าดูอย่างเงี้ย
ครับ
ดูเหมือนแม่แม่ง
อ๋อมีปัญหา
แต่ก็แบบ
อาจจะเป็นโรคหรืออะไรทุกอย่างที่แบบว่า
มันก็อาจจะมีเหตุผลทำให้เขาเป็นอย่างนั้นก็ได้แบบว่า
อ่าคือผลกระทบนี้อืม
แต่เนี่ยก็คือผลกระทบมันก็ตกมาอยู่ที่ลูกที่แบบว่า
ครับผม
บ้านไม่ใช่ safe zone สุดท้ายอ่ะเขา
ได้รับ อืม
กลายเป็นเหมือนคนที่เขารู้จักข้างนอกเนาะไม่รู้เป็นเพื่อนหรือเปล่าหรือเขามารู้จักข้างนอกเป็นคนที่เหมือนจะช่วยให้เขาออกมาจากหลุมแห่งความ
อืม ดำมืด เหล่านั้นด้วยการขี่จักรยาน
แล้วเขาก็เปรียบเทียบว่าเฮ้ยเสียงของเธอเนี่ยมันจะต้องมีคนได้ยินสักคนหนึ่งอ่ะ
ครับผม อ๋อคลื่นความถี่นี้มันก็จะต้องเจอคนที่มันได้ยิน
ฉะนั้นจงมีชีวิตต่อไปเหอะอะไรเงี้ย
อืม ก็ให้ความหวังคนเนาะหมายถึงว่า
ใช่ใช่
จุดประกายความหวังให้ชีวิตเดินหน้าต่อ
ใช่ใช่เขาเรียกอะไรหนัง inspiration นี่หรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้ามึงคิดว่ามึง มีความทุกข์จ
ไม่ไหว
นไม่มีทางออกแล้ว
ครับ
หนังมันอาจจะเป็น message ว่ามึงเชื่อเหอะมันจะมีทางออกถ้ามึงคิดว่าไม่มีใครเข้าใจมึงไม่มีใครได้ยินเสียง ไม่เข้าใจมึงมันจะต้องมีคนสักคนที่เข้าใจมึงอะไรเงี้ย
มันจะมีคนที่เข้าใจ อืม อืม
มันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ได้ยินเสียงมึงแน่นอน message มันน่าจะเป็นอย่างนี้
อ่าใช่
คือมึงอย่าฆ่าตัวตายเลยอย่าคิดตายเลย
อ่าใช่
แล้วนางเอกจริงกูไม่ได้อยากตายกูอยากมีชีวิตที่เหมือนเขาโปรยว่าเขาสร้างจากหนังสือที่มันฮิตมากๆที่ญี่ปุ่นเนาะ
นิยายแห่งความเหงา ก็บ้า
เรื่องนี้ถ้าใครชอบหนังแบบ
ครับ
มันเป็นหนังดราม่าแล้วหนัง
ดราม่าจัดๆเลย
ดูแล้วแบบเหมือนฮีลใจแบบให้กำลังใจคนเรื่องนี้
อืม
ก็น่าสนใจอ่ะ
แต่เพลงนี้ก็เหมือนเฉลยบางอย่างออกมานะว่าเอ้ยมันก็มีแสงจากปลายอุโมงค์อ่ะ เพลงมันฮึกเหิมให้มันมีความหวัง นะ
สไตล์หนังญี่ปุ่นเนาะเพลงมันเอาตายเหมือนกันนะในหนังเนาะ
ครับ อืม เพลงแม่งคือขนาดเพลงอนิเมะแม่งยังแบบสุดอะ ล็อกแบบจัดๆเลยนะ
นี่เราเล็งจะดูนั่นเลยไอ้บูอะไรบูอะไรสักอย่างบู
อะไรพี่
อ๋อบูไจ
เกน
อ๋อ
แอน
บูใจแอน
บูแจนอืมบัวเกนด้วย
บูใจแอน อ่ะเจอกันใน โรงภาพยนตร์
ใช่ครับผมแถว E
เรา เอาใจช่วย สตูดิโอที่ซื้อมาฉายเนี่ยนะเนรมิตเราชอบสตูดิโอที่แบบ
เนรมิต <laughs> เนรมิตหนังฟิล์ม ครับ
ไม่ว่าจะผลิตเองหรือซื้อหนังมาฉายซื้อเขาเรียกหนังหลากหลายแนวเงี้ยเราเอาใจช่วย
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
สังคมเราย้ำเสมอสังคมประกอบด้วยผู้คนที่หลากหลายฉะนั้นมันควรมีสื่อบันเทิงที่หลากหลายเนาะ
ทำต่อไป
สู้ๆครับพี่
<laughs>
อ่ะวันนี้ให้กำลังใจกัน
เออ